โอเค แกะ ดูสิคนดู นี่ หูโคตรหนัก อย่าเพิ่งมือสั่น อย่าเพิ่งมือสั่น อุ้ย สีขาว ชีวิตน้ำแข็งแน่นอน สายขาว อุ้ย ที่ทำไมต้องตกใจอะไร อ๋อ wireless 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 อุ้ย แกะไหม อู้อุ้ย คนดูดู ไม่มีไฟ ไม่ใช่ คีย์บอร์ด wireless นี่นี่นี่เปิดโหมด wireless เปิดโหมด wireless ปึ๊บ เฮ้ยไอ้ยะ อุ้ยเฮ้ย นี่แบบเสียบสายก็ได้นะ
เฮ้
ใครอยากใช้ wireless ก็อุ้ยเสียงดังอ่ะอุ้ยแต่เสียงมันดังมากเลยอ่ะเฮ้ยดัง ดังกว่า Red Switch อีก ไอ้เหี้ย แล้วดูดูดู keycap ดูดูดูไฟ นี่ตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ทุกคนอุ้ย wireless ว่ะ ไปละ เดี๋ยวก่อนเอาละทุกคนอุ้ยดูไฟดิ ดูไฟดูไฟเทียบไฟเทียบไฟ เทียบไฟ คุณดู ลดความเร็วหน่อย คุณดูหุยหุยมันนุ่มมันนิ่มมากเลยอ่ะอุ้ยนุ่มนิ่ม แต่ Red Switch เบากว่า Red Switch กดแล้วไปง่ายกว่าว่ะ อันนี้มัน
หนึ่งต่อสิบสองเกินไป
สวิตช์ หนึ่งต่อสิเฮ้ยเอาแล้วที่ดึง keycap มันอยู่ไหนวะ ที่ดึง keycap หายไปไหนก็ไม่รู้ว่ะทุกคน เออที่ดึง keycap ของเขาหายไปไหนก็ไม่รู้วิแต่ว่าคีย์บอร์ดเตี้ย นี่ไงมันไม่เห็นสวิตช์เลย นี่คีย์บอร์ดของเราแบบมีเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้วิดูไฟลองมองงี้ดิ มองเห็นปะไม่รู้เลยว่ากำลังเล่นอยู่วิแต่นิ่ม เสียงดังอะดังกว่า Blue Switch อีก ไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดแม่งดังกว่า Blue Switch อีกอะคุณดู อ่ะ wireless ทีนี้เราก็เสียบ wireless ใช้งานกันนะครับผม เพราะว่า wireless ของเราเนี่ยต้องต้องเสียบก่อนแล้วเราไป calibrate กัน
กลับมาได้บ่
ต่อด้วยวะปึ๊บอ่าเสียบ wireless เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองพิมพ์ดูก่อนอ่าพิมพ์ได้อุ้ยเสียงแม่งอย่างกับเหล็กกระทบกันอะดังมาก ดังมากคนดู อุ้ย แต่มีตรงนี้นะครับ เอาไว้เขียนโค้ด นี่ มีตรงนี้เอาไว้เขียนโค้ด เอาไว้แบบขึ้นลงเร็วง่ายๆหน่อย เออ ว้าว สายเปลี่ยนเป็น อุ้ย สายสีขาวสวยพันห้านี่เปลี่ยนสายก่อนอุ้ย คนดูผมได้คีย์บอร์ดไร้สายมาแล้วเว้ย นี่ อุ้ย อวดอวดอวด เอ้า ไปโดนกล้องอีกกู โอ้โห ชีวิต โอ้ชีวิตไปโดนกล้องอีก โอ้โห โดนกล้องทุกตัวเลยเชี่ยเอ้ย เสียงอย่างเดียวมันเสียงมันยังดังอยู่ ไหนบอกว่าซื้อมาให้มันเสียงเบาทำไมมันดังกว่าเดิมวะ แถมคีย์บอร์ดแบบนี้แม่งลำบากกว่าเดิมลำบากกว่าเดิมเรื่องต้องพิมพ์ และเดี๋ยวจะสรุปให้ หลังจากซื้อคีย์บอร์ดมาเสียบครั้งแรก เราต้องรีคอม หมายถึงของผมนะ เพราะว่ามันกดพิมพ์ข้อความไม่ได้แต่มันเล่นเกมได้ กดได้บางปุ่ม แต่ว่าพิมพ์ข้อความอะไรไม่ได้เลย search อะไรก็ไม่ได้ เหมือนคอม bug รีคอมครับ ไม่เกี่ยวกับคีย์บอร์ดนะ รีคอม คอม bug เอาละครับ นี่ เดี๋ยวก่อนจะปรับเรามีปัญหาก็คือเราไม่สามารถถอด keycap ออกได้ เพราะว่าถ้าเราเสียบเข้าไปปุ๊บถอดไม่ได้ มันมันติดมันติดกับไอเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรายังไม่ต้องถอด เดี๋ยวมีปัญหาค่อยแก้ มา เราต้องปรับอันไหน
เอ่อ ปรับแรงกดเหลือจุดหนึ่งป่ะ
แรงกดมันอันไหนวะเนี่ย
ชิวๆเอออันนั้นแหละ
อันนี้ศูนย์จุดหนึ่ง
ไปวื้อ น้อยสุดเลย
โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งด้วย
เดี๋ยวก็พังศูนย์จุดหนึ่ง
พรีเมียมหนักกว่าเดิม
ใช่ไหมเอาศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ
เอาเอาเท่าไหร่ก็ได้ศูนย์หนึ่งก็ได้ลั่นเร็วๆดี
ต้องกด save ก่อนปะ save ปุ๊บ โหมดไฟ โหมดไฟต้องไฟสีเดียวไปเลยอะใช่ไหมไม่ให้มันร้อน
อาร์ จีบี ไม่ได้ด้วย
มีมี อาร์ จี บี
นีออน
มีโหมดไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ไม่ต้องมีเยอะหรอก ไม่ได้ใช้
ไม่ได้
แล้วผิด trigger เอาไว้ทำอะไร ตั้งชื่อเป็น เอ วี โอ
คือปุ่ม
มาดูอะไรกันเนี่ย ตัด ไม่ แล้วแล้วผมสงสัยว่าผมปิด ผมปิดไฟหมดแล้วทำไมทำไม spacebar เป็นสีแดงวะทำไม spacebar ยังเป็นไฟอยู่วะ อ่ะโอเค เราตั้งไป ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ดูดูเดี๋ยวมาดูกันปึ๊บ กดนิดเดียว กดนิดเดียว เดี๋ยวเรากดนิดเดียวดู กดนิดเดียวเองอ่ะคนดู อันนี้เหรอ เอ่อ ป่ะ คือกะว่าจะเอามาเขียนโค้ดไม่ให้มันเสียงดังเว้ยคนดูเว้ย แต่สิ่งที่มันได้คือแม่งดังยิ่งกว่า red switch อีกอะแม่งเอ้ย ถ้ารู้ว่า wireless เป็นงี้ไม่ซื้อ
โอ้ครับนี่เข้าอยู่
ไอ้เชี่ยทำไมหน้าเว็บอย่างกับเว็บโฆษณา เฮ้ย TikTok โดนแบน โอ้โห TikTok has office อะไรเนี่ย official donate to learn more เอ้า donation อุ้ย มันจะเล่นกูแล้วทุกคน อ่า คลิก เนี่ยถ้าเราโฮไว้หรือว่าแบบ single click หรืออะไรมันจะทำงานอย่างนี้ อ่า remap เราแค่ remap เฉยๆเป็น เอฟ สาม ครับ เป็น เอฟ สาม ทุกคน เอฟ สาม เพราะว่าเอาไว้เล่น Minecraft ไว้ speedrun เอฟ สาม อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะพี่อย่าบอกว่าพี่ไม่มี เอฟ สาม ให้นะ อ๋อ นี่ไง เอฟ สาม อ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น เอฟ สาม เรียบร้อยแล้วฮะ มันจะไม่เป็นแท็บแล้ว มันจะเป็น เอฟ สาม เดี๋ยวมาขี้โกงแค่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 ทำคลิปบอกเฉยๆ ไม่เอาแบบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็ได้อะ แล้วมันไม่มีพวก Berserk Mode ด้วยเหรอ Dead Zone นี่ไง เราอย่าไปเปิดเลย ไม่เห็นมีเลย Touch อันนี้คืออะไร Sleep คู่มือออนไลน์นี่ไง อ๋อ นี่ไง Key Test อยู่ตรงนี้อุ้ยกดนิดเดียว กดนิดเดียวก็ทำงานแล้วนะ อุ้ย Caps Lock นี่เสียใจด้วยนะ remap ปุ่มไปแล้ว ไม่ได้ใช้ Caps Lock แล้ว เพราะงั้น Caps Lock ก็กดไม่ได้ เรียบร้อย bug อย่าไปกด Windows นะครับ อยู่หน้าเว็บ โอเค test key เรียบร้อย มาหกแปดโอ้โห ขอบคุณมาก ทีหลังไม่ต้อง เอ้ย ไฟสีแดงหายแล้วทุกคน ไฟสีแดงหายแล้ว หรือว่าผมใช้โหมดบลูทูธอยู่ ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้โหมด wireless ไฟสีแดงหายแล้วทุกคน เฮ้ย yes yes ไฟสีแดงหายแล้ว แล้วรู้ไหมคีย์บอร์ดเสียงดังต้องทำยังไง เอามันไป mod ดิ อ่ะ จะเห็นว่าปุ่ม spacebar เนี่ย เราแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนนะ เห็นปะก็คือเสียงเนี่ยมันเบามากเลย ตอนแรกเนี่ย spacebar ดังแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันเสียงดัง โอเคไหม เสียงมันดังนะครับ ผมต้องการคีย์บอร์ดที่มันเสียงเบา แต่ทีเนี้ยถ้าแต่งแบบเนี้ยมันจะมีข้อเสียอยู่ก็คือมันอาจจะช้าหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ ผมจะยัดโฟมเข้าไปครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะให้ทุกคนดูตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะทุกคน อ่า ตรงเนี่ยคีย์บอร์ดตรง spacebar นะครับ ผมยัดโฟมเข้าไปแล้วนะครับ เสียงมันเบามาก แต่ว่าทีเนี้ยผมกดลงไปแบบธรรมดาธรรมชาติของคนครับ อ่ะ จะกดลงไปได้ที่ ธรรมชาติของคนถ้าจะกดเล่นกดกระโดดนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ซึ่งถ้ากดแบบมากจริงๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ สอง นะครับ ไม่ถึง สอง แล้วถ้าจะกดให้สุดนะครับ จะอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ ซึ่งเรามันกดสุดไม่ได้นะครับ จะอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ เท่านั้นสูงสุดที่จะกดจริงๆ แล้วถ้าเล่นจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่ง นะครับ ซึ่งผมก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ทุบคีย์บอร์ดได้แค่ไหน
มันทำงานแน่นอน
ห้าสิบห้า
แล้วก็ปุ่มอื่นๆนะครับ ปุ่มอื่นๆ เช่นผมจะยกให้ดูนะครับ ปุ่มอื่นเนี่ยถ้ากดกดปุ๊บก็คือนี่เลยครับ ลงไป สามจุดห้า เลยนะ เพราะว่ามันยังไม่ยัดโฟมนะครับ แต่พอยัดโฟมมาแล้วเนี่ย มันจะกดได้แค่ สองจุดสามศูนย์ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงสำหรับผมเนี่ยตั้งไว้ที่ หนึ่ง ดับเบิลยู เอ ดี เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาแล้ว แต่ว่ากดจริงๆนะครับ ลองกดดูจริงๆนะครับ ดูความลึกปุ๊บนี่มันเริ่มทำงานตอน หนึ่งจุดสาม นะ มันจะลงไปที่เท่าไหร่นะครับ ได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าเสียงมันดังเนาะ กดปุ๊บก็คือ spacebar ตอนนี้เบาแล้ว เบาหวิวเลย อ่า เหลือแค่แต่งสวิตช์อื่น ซึ่งมันแกะยากด้วย สวิตช์แม่งติดขอบ ดูดิ คือมัน มันไม่สามารถยัดอันนี้เข้าไปได้ครับ ก็คือเราต้องดึง keycap อื่นออกก่อน แล้วดึง keycap เนี่ย keycap พังนะครับ ถ้าเราดึง keycap ออก keycap พัง แต่ว่าผมจำเป็นต้องดึงเพื่อที่จะให้เสียงเนี่ยมันเบาเนาะทุกคนโอเคไหมเพื่อเสียงเบาเราทำได้มาเดี๋ยวเราเริ่มจากปุ่ม ปุ่มที่ติดขอบดึงไม่ได้นะครับ เราต้องดึงปุ่มที่อยู่ข้างในก่อนปุ๊บนี่ลงไปปุ๊บดึงครั้งแรกเลยนะเป็นรอยแล้วเนี่ย ดึงครั้งแรกก็คือ keycap เป็นรอยเลยครับ มีสีดำติดด้วยอ่าบางอันก็เป็นบางอันก็ไม่เป็นนะครับ โอเค เราก็จะทำการทดลองสัตว์ยัดโฟมนี้ไปนะครับ เพื่อไม่ให้เสียงมันดังเนาะอ่าเสียง keycap มันปะทะกันเสียงดังเหลือเกิน เราก็จะทำการยัดไม่ต้องยัดเยอะนิดหน่อยพอโอ้แต่ดูสภาพโฟมผมดิ ผมจะเอาตรงยอดพีระมิดแล้วกันนะฮะ ใช้มีดไม่ใช้กรรไกร yes อ่ายัดโฟมแบบง่ายๆเลยครับผม นี่ยัดโฟมแบบง่ายๆครับ ไม่ให้มันลงไปจนสุดนะครับ เสียงจะได้ไม่ดัง โอ้ทุกคน ฉัดชึบ นี่ยัดลงไป ลงไปครับ น่าจะมีโฟมที่พร้อมใส่กับคีย์บอร์ดให้เลยเนาะ มันจะได้ชีวิตสบายๆหน่อย ต้องเจาะตรงกลาง อ่ะทำร่องเสร็จแล้วก็เจาะตรงกลางอะไอคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดตรง spacebar เราเนี่ยก็ยัดโฟมไปแล้วสบายใจแล้ว นี่อ่ะเจาะรูเรียบร้อยครับ แม่งฝุ่น นี่คือวิธีการทำให้ฝุ่นเข้าคีย์บอร์ด เลือกโฟมดีๆแล้วกันนะทุกคน อย่าให้ฝุ่นเข้าคีย์บอร์ดนะฮะ นี่ ยัดทุกส่วนไม่ได้ครับผม แค่มันอยู่พอฮะ อ่ะ โอเค ยัดเสร็จแล้วก็ลองใส่เข้าไปดูครับทุกคน ปึ๊บ นี่นะครับ เสียงนะครับ ดูนะครับทุกคน เสียง W อันนี้ W นะฮะ W เห็นปะส่วนเสียง Q ได้ยินปะ ไม่แทบไม่มีเสียงเลยนะครับ นั่น W W เสียง Q อ่า ก็คือมันเนี่ยใช้ได้แล้ว ทีเนี้ยเราก็ต้องไปดูแรงกดอันนี้ อันนี้ผมยัดเยอะเกินไปนะครับ แรงกด กดลงได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ดู W นะครับ W เนี่ยถ้าเรากดลงไปก็คือ สามจุดห้าศูนย์ Q ก็คือ สองจุดหนึ่ง นะครับเห็นปะ นี่ครับ ก็เราก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ นี่ นี่ reflex อ่ะ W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  โอ้เหมือน W มันจะลั่นได้เร็วกว่า Q นะฮะ เห็นปะ เดี๋ยวลองดูใหม่ W W W อ่า W ลั่นได้เร็วกว่า Q ครับ เห็นปะ W ลั่นสองอันเลย W อ่า W ใส่โฟมไปแล้วเนี่ยมันลั่นช้านะครับ เห็นปะจะเห็นว่า W แม่งมาสองอันเลยนะฮะ ก็คือมันกดได้เร็วกว่านะครับ อ่า แต่ว่ามันแทบไม่เห็นผลหรอกจริงๆอ่ะ นั่นเนี่ยเราก็จะทำการยัดโฟมเข้าไปแบบนี้ทุกคีย์เลยนะทุกคนนะ โอเคปะ ใช่ครับทุกคน ยัดเข้าไปทุกคีย์เพื่อให้เสียงมันเบาครับ เนี่ยตอนนี้คือเสียงแบบ เชี่ยชอบมากฟินมากเลย กดลงไปสุดก็ยังไม่ดังนะครับทุกคน เพราะว่ามีโฟม ซึ่งเราไม่ใส่โฟมเยอะใส่แค่ ไม่ให้มันไปกระทบแบบสุดอะไม่ให้มันลงไปถึง สามจุดศูนย์อะเอ้ยไม่ให้ สามจุดห้า ให้มันถึงแค่ สองจุดห้า พอโอเคปะแค่นั้นเสียงก็จะเบาแล้ว แค่นี้ ไป ไปยัดโฟมกันครับ
ชายผู้นี้เขากำลัง mod คีย์บอร์ดโดยการถอด keycap ออกมา และทำการยัดโฟมเพื่ออะไรรู้ไหม เพราะว่าเสียงคีย์บอร์ดของเขานั้นดังเกินไป รบกวนพ่อแม่ที่นอนอยู่ เขาก็เลยทำการถอดออกมา และจากนั้นเนี่ยก็จะทำการยัดโฟมไปใต้คีย์บอร์ด แต่ยัดไม่หมดหรอกนะ ให้มีไฟลอดด้วย ยัดเพื่อไม่ให้มันกระทบเสียงดัง และผลที่ได้นั้นน่าพึงพอใจมาก เดี๋ยวเราไปรอติดตามหลังจากที่เขานั้นยัด โฟมเสร็จกันดีกว่านะครับ ยัดโฟม ยัดโฟม อืม ยัด <laughs> ซึ่งตรงนี้ก็ใช้เวลาทำไปแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ใครที่อยากลองทำก็ทำได้กับทุกสวิตช์เลยนะ ยกเว้น Blue Switch นะครับ เพราะต่อให้คุณทำไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีเสียงของ Blue Switch ดังแป๊กออกมาอยู่ดีนะครับผม
ลอง
ของอะไรครับพี่
ของ mars หกแปด Wireless ครับผม อ่ะ บางจุดมันยังแข็งอยู่ โอ้ my god สุดยอด ลองเทียบกับตัวนี้ โอ้ ตอนนี้นะครับก็ได้เป็นเสียงเบาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนฟังนะครับ
เอาไม้ไปใกล้ๆหน่อย
ให้ทุกคนฟัง นะ จะไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
ซีพูที่พี่ใช่คือตัวอะไรครับ
นะ
สรุปโดนด่ากว่าเดิม
เบา อันนี้คือเบามากแล้วดู red switch ดู red switch อันนี้คือ red switch
เสียงเหมือนตด เลย
red switch โอเค เดี๋ยวเรามาดู blue switch กันเลยดีกว่า พร้อมยัง นี่คือเสียง blue switch red switch brown switch อยู่ไหนวะ
ขาว
กลับไปที่สีขาวกัน เปิด Node เจ เอส ขึ้นมาเฉยเลย จะเขียนโปรแกรมซะละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันต้านมือมากมันต้านมือเร็วมาก
ทำไร
เนี่ยทุกคนสังเกตอะไรปะเห็นอะไรปะเห็นอะไรปะ เห็นอะไรปะเด้งเร็วมากเลย เห็นปะเห็นปะ อ่ะ เป็นไง แค่นี้เสียงก็แบบ โอ้ย กูฟิน กูฟินน้ำแตก เสียงแม่งเบามากเลยอะ เหมาะกับการเขียนโค้ดมากเลย แล้วก็แอบเล่นเกมตอนกลางคืน
ว้าว
สุดยอด เสียงเบา โอ้ย เสียงเบาขนาดแมวยังไม่ตื่นเลยเนาะแมวเนาะ แมว แมว แมวตื่นแล้ว อ่า เห็นไหมตื่นแล้ว เสียงเบาขนาดแมวยังไม่ตื่นอ่ะ เห็นไหมโอเค
ดีใจไม่ต้อง
yes โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับการมอดคีย์บอร์ดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม คีย์บอร์ดใหม่ของเราเรียบร้อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย